ก็อยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบเจ็ด บาทเลยนะคะ ถ้าขายปลีก แต่เป็นเบอร์ใหญ่เนาะ แล้วก็มัน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เนาะก็อยู่กับตั๊กเนาะในช่อง AT Style วันนี้ก็จะมาอัปเดตราคามันเทศให้เพื่อนๆได้ฟังกันเนาะ มันเทศประจำเดือนกันยายน ก็เราจะมาอัปเดตช่วงนี้เนาะ ช่วงสิงหากรกฎาเราก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันแล้ว เราก็มาดูว่าช่วงนี้ราคาเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ยังไงก็ไปติดตามรับชมกันค่ะราคามันเทศช่วงนี้เนาะ ก็เรามาพูดถึงมันแครอทก่อนนะคะ ช่วงนี้ราคามันแครอท อืม รู้สึกว่าตอนเนี้ยมันแครอทเยอะมากเนาะ เยอะมาก แล้วที่เราเห็นนะคะ เพราะว่าเราไม่มีมันแครอทแล้วตอนเนี้ย ช่วง แต่ตอนเนี้ยคือที่เราเห็นในเฟซนะคะ เขาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้า บาท หก บาทเองนะคะ ตอนนี้ราคาเริ่ม เริ่มต่ำลงแล้วนะคะ แล้วก็ อืม มีของป้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็แต่ว่าเขาขายปลีกนะคะ ขายปลีกก็ราคาก็จะคงที่เนาะ ที่เราขายกันก็คือกิโลกรัมละ สิบ บาท สิบ บาท สิบสอง บาท อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบรับซื้อเป็นตันอะไรเงี้ย ก็อยู่ที่กิโลกรัมละ ห้า บาท หก บาท แต่มันไข่นะคะ มันไข่ตอนนี้คือถ้าขายรวม ขายรวมนะคะ มีพ่อค้าแม่ค้าเนาะมาให้เราเนาะ อยู่ที่กิโลกรัมละ สิบเจ็ดถึงสิบแปด บาทนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ก็อย่างที่ตั๊กเคยบอกเพื่อนๆไปว่าราคามันถ้าเป็นมันไข่เนี่ยราคาเขาจะไม่ตก เขาจะคงที่ตลอดเลย อันนี้คือมีพ่อค้ามาให้ แต่ว่าเรา เราไม่มีมันขายไงคะ มันไข่คือเขาต้องการเยอะด้วย แต่เราไม่มีขายไง เรามีน้อยอะไรเงี้ย เราไว้ส่งลูกค้าประจำนะคะ ก็เลย เออ เสียดายอยู่นะคะ ราคากำลังดีเนาะ แล้วก็อัปเดตราคาตาม อ่า เว็บไซต์นะคะ ตลาดเนาะ ตามเว็บไซต์ตามตลาดใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะคะ มันไข่ก็อยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบเจ็ด บาทเลยนะคะ ถ้าขายปลีก แต่เป็นเบอร์ใหญ่เนาะ แล้วก็มัน มันต่อเผือกนะคะ ก็มันต่อเผือกนี่คือมันม่วง ก็อยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบ กว่าบาทนะคะ ก็ถือว่าราคาดีอยู่เนาะ สำหรับใครที่แบบทำแล้วแบบว่า คือไปขายปลีกอะไรเงี้ย อย่างที่บ้านเราอะ ทำแล้วไปขายปลีกราคาก็จะคงที่เนาะ ก็ขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบ บาท แล้วก็ สิบห้า บาทหัวใหญ่อะไรเงี้ย แต่นี่คือเขามาให้รวมเนาะ แล้วก็อยากขายรวมอยู่เหมือนกัน เนี่ยเดี๋ยวเรารอตรงนี้ที่ข้างหลัง ที่ข้างหลังนะคะ ของอาร์ม แต่ว่าก็มีไม่เยอะหรอกมีนิดเดียวนะคะ ก็เสียดายอยู่ ทีนี้ช่วงเนี้ยที่เราจะปลูกใหม่เนี่ย ช่วงที่เรากำลังจะปลูกใหม่ เราก็เลยตัดสินใจเลยอะปลูกมันไข่นะคะ ราคาก็ยังคงที่อยู่ เนาะวันนี้ก็มาอัปเดตราคาให้ฟังนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง AT Style ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ